สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ บ้านเหล่าโปนะคะ จังหวัดยโสธรเนาะก็มาดูแปลงกะหล่ำนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ ก็มีการทยอยเก็บไปบ้างแล้วนะคะ ทางไกลๆทางนู้นนะคะ ก็ถ่ายไปเรียบร้อย อันนี้ เริ่มห่อแล้วนะคะ ก็มีเพี้ยมีบุ้งนะคะ เจาะใบบ้างนะ ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆนะคะ เราไปดูเป็นแรงบันดาลใจเนาะว่า ช่วงนี้ผักกำลังออกนะคะ ที่ไหนก็ปลูกได้เนาะ สวยงามนะคะสำหรับแปลงกะหล่ำนะคะ นี่นะคะ ช่วงเย็นๆนี้เขาก็มารดน้ำนะคะ เจ้าของเนาะคนที่เขาปลูกนะคะ อยู่ข้างๆกันนะ แต่เราไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์นะคะ เราขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมแปลงเฉยๆเนาะ เผื่อใครอยากปลูกนะคะ สวยงามไม่แพ้ทางเหนือเลยเนาะสำหรับแปลงกะหล่ำนะคะ ก็ พามาดูเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ